พบเจอครั้งแรกสำคัญเสมอ เวลาพบเจอใครอย่าเพิ่งตัดสินสิ่งที่คุณเห็น อย่าดูแคลนหรือตัดสินเขาเพียงชั่วขณะ เพราะมันอาจนำพามาซึ่งความยิ่งใหญ่อีกเหลือคณานับ ครั้งหนึ่งในยุคสามก๊ก เมื่อตอนที่เสฉวนกำลังถูกคุกคามโดยเตียวล่อ ขุนศึกที่ครองดินแดนอยู่ติดกับเล่าเจี้ยง ผู้ครองเสฉวนในขณะนั้น ให้เตียวสงที่ปรึกษานำเครื่องกำนัลไปมอบให้แก่โจโฉ เพราะหวังจะได้กำลังจากโจโฉมาช่วยเหลือเมื่อยามมีภัย แต่แผนของเตียวสงเองลึกยิ่งกว่านั้น คือเตียวสงหวังจะหานายใหม่มาปกครองเสฉวน เพราะรู้ดีว่านายผู้อ่อนแออย่างเล่าเจี้ยง ไม่น่าพาเสฉวนฝ่ายุคมืดของวิกฤตไปได้ เตียวสงจึงได้เขียนแผนที่ของเสฉวนอย่างละเอียด และหวังมอบให้กับว่าที่เจ้านายคนใหม่ เพื่อเดินทัพเข้ายึดครองและพาเสฉวนฝ่ายุคของวิกฤต เมื่อเตียวสงเดินทางถึงเมืองหลวงเพื่อขอเข้าพบโจโฉ เป็นช่วงเวลาที่โจโฉเพิ่งรบมีชัยมาหลายศึกติดต่อกัน จิตใจจึงเต็มไปด้วยความฮึกเหิมหยิ่งผยอง กว่าเตียวสงจะได้เข้าพบกับโจโฉ ก็ต้องรอคอยอยู่นานถึงหลายวัน เมื่อได้พบกันแล้ว ด้วยรูปร่างหน้าตาของเตียวสงที่ออกไปทางอัปลักษณ์ ทำให้โจโฉนั้นคิดดูแคลนและพูดจาเสียดสีอยู่ตลอด เตียวสงก็เริ่มเปลี่ยนความคิดทีละนิด จากที่จะประเคนโชคลาภก้อนใหญ่นามว่าเสฉวนให้ จึงค่อยๆ คิดลองใจโจโฉให้แน่ชัดว่าบุคคลผู้นี้เหมาะที่จะเป็นนายคนใหม่หรือไม่ โจโฉนั้นแสดงแสนยานุภาพของกองทัพและคำพูดต่างๆ นานา ทั้งยังดูหมิ่นดินแดนเสฉวนที่อยู่ห่างไกลให้เตียวสงได้ประจักษ์ เตียวสงรู้ดีว่าโจโฉต้องการจะสื่ออะไร จึงตอบกลับไปทุกประโยคด้วยความเหน็บแนมและเสียดสี โจโฉนั้นถามเตียวสงว่าท่านรู้หรือไม่ว่ากองทัพของเราไปรบที่ไหนก็ได้ชัยที่นั่น เตียวสงนั้นตอบกลับอย่างนิ่งเงียบว่า ข้าพเจ้าทราบดีถึงความเก่งกาจของกองทัพท่าน และพูดถึงศึกต่างๆ ที่โจโฉพ่ายแพ้มาทั้งชีวิตให้โจโฉทราบ ว่านี่แหละคือศึกที่ท่านมีชัย กล้าหยามจอมพลอย่างโจโฉแบบนี้ไม่มอดม้วยก็ให้มันรู้ไป โจโฉเมื่อได้ยินเข้าก็เกิดโทสะโกรธเดือดดาลเป็นการใหญ่ สั่งให้ทหารนำตัวเตียวสงไปประหาร โชคดีที่แม่ทัพและขุนนางต่างร้องขอชีวิตเตียวสงเอาไว้ จึงโดนลงโทษเพียงโดนไม้พลองตีจนบาดเจ็บสาหัส และถูกขับไล่กลับเสฉวน เมื่อเตียวสงรู้ว่าโจโฉนั้นเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง ไม่เหมาะจะเป็นนายใหม่ของตน เตียวสงจึงได้เบนเข็มไปหาเล่าปี่ ซึ่งขณะนั้นกำลังครองดินแดนเกงจิ๋ว ทั้งยังมีศักดิ์เป็นพระเจ้าอาของฮ่องเต้ ชื่อเสียงก็โด่งดัง เมื่อขงเบ้งกุนซือคู่บุญของเล่าปี่ทราบเรื่อง ก็ได้ให้ขุนพลอย่างจูล่งและกวนอูออกไปรอต้อนรับถึงนอกเมือง และยังต้อนรับเตียวสงอย่างถึงขนาด เลี้ยงรับรองอย่างยิ่งใหญ่อยู่หลายวันหลายคืน ก่อนจะลากลับไปเสฉวน เตียวสงเมื่อมองเห็นว่าเล่าปี่นั้นเป็นคนให้เกียรติคน อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรักใคร่ในชาวประชา เหมาะที่จะเป็นผู้ครองเสฉวนคนต่อไป เตียวสงจึงได้เปิดเผยแผนในใจของตนทั้งหมดให้แก่เล่าปี่ทราบ และมอบแผนที่ชนิดหลับตาเดินก็ถึงเสฉวนให้แก่เล่าปี่ และเพราะมีเตียวสงเป็นคนวิ่งเต้นล็อบบี้ทั้งภายนอกและภายในให้แก่เล่าปี่ ผนวกกับแผนที่อันล้ำค่าผืนนั้น จึงทำให้สุดท้ายเล่าปี่ได้เสฉวนมาครองในที่สุด โจโฉอาจไม่รู้ว่าการมาของเตียวสงจะมีโชคมาด้วยมากขนาดไหน แต่กับเล่าปี่นั้นกุนซือมังกรหลับอาจเป็นผู้บอกใบ้ให้ทราบก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าจะมีลาภมาด้วยหรือไม่ก็ตาม การพบเจอกับใครก็ตามไม่อาจดูแคลนได้ เพราะเขาอาจนำพาโชคมาให้กับคุณก็ได้ ในทุกการพบปะและพูดคุย จึงควรให้เกียรติฝ่ายตรงข้ามอยู่เสมอ เพราะโชคอาจเข้าข้างคุณในเวลาที่คุณไม่ได้คาดคิด